Say hi นะทุกคน วันนี้เราก็พบกับเกม Muck เป็น EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ แต่ว่า EP นี้นะทุกคนเราจะไม่ได้มาเล่นให้ดูนะ แต่เราจะมาสอนวิธีการสร้างบ้านบนฟ้านะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะจัดการสอนให้ดูมาถึงนะทุกคนเราต้องวางไอตัว workbench เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ทำการ craft นี่มาเจ้าตัวนี้ นี่เป็นตัว รูปนะทุกคนเป็นเหมือนหลังคาเงี้ย แล้วก็เราจะเอาเนี้ยทุกคนไปวาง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 เราจะไปทางทะเลนะทุกคนเอ้ยแมว เราจะไม่ไปทางทะเลเราจะไปทางไหนดีไปทางเรือแล้วกัน โอเคทุกคน ก็หลังจากเราวางตัวนี้แล้วนะทุกคนนี่เราก็จะวางอุ้ย ก็จะวางต่อไปเรื่อยๆ เอ้ย มันวางยากกินอย่างงี้โอเคทุกคน นี่เราวางแล้ว แล้วก็ถ้าสมมติเราโดนไอเนี้ยโดนทำลายเห็นไหมทุกคนจะทำลายดูนะ เห็นไหมทุกคนนี่มันจะไม่นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่พังทลายลงมานะไม่เหมือนแบบว่าตอนที่เราทำปกติอุ้ยยืดปกติกดผิดกดผิดกดผิด กดที่ขวานทุกคนเนี่ยแล้วก็จะวางไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะวางขึ้นไปก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็พอเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าสมมติเราพอแล้วใช่ป่ะทุกคนเอาเราจะคราฟทำไมเนี่ย ก็ต่อไปเราจะวางเป็นแนวนอนใช่ไหมทุกคนก่อนที่จะวางเราต้องวางเป็นตัว workbench ก่อนนะเพื่อที่จะสลับด้านนะทุกคนนี่เดี๋ยวจะคราฟ พื้นก่อน ใช้เยอะมาก คราฟไปเยอะเลย เย้โอเคตอนนี้เราคราฟเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะทุกคนอู้กระโดดสูงเกินทำไงเฮ้ยเจ๊ โอเคทุกคนคือเราต้องเอาไปวางข้างบน workbench นะเนี่ยแล้วก็ทำลาย workbench ไปซะ เฮ้ย ทุกคนลืมไป เราลืมไปนะทุกคนคือ เราต้องอย่าทำลาย workbench อย่างนั้นนะ ทุกคนดูดิเราตีเพื่อ โอเคเราจะทำไมทุกคนดูแล้วก็ข้ามไปตอนที่เราทำไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัว workbench อันที่สองที่เราทุบแตกไปแล้วทุบที่เราแตกหมดเลยไม่ดีเลยนะ โอเคเดี๋ยวจะทำใหม่นะนี่ทุกคนตอนนี้เราก็ถึง ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะวางนี่อย่างนี้เลย นี่คลิกขวาทุกคนอย่าลืมคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาทุกคนคลิกขวา คลิกขวาไปนะทุกคนนี่ คลิกขวาโอเค เราจะทำมันไว้ข้างบนนี้นะ นี่ตรงนี้เลย นี่แต่แล้วแต่ทุกคนนะว่าจะทำไว้ตรงไหนอ่ะคือสามารถต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจะนี่ทำงี้ วางนี่นะทุกคนแล้วก็วางนี่อีกทีนึง นี่ทุกคนนี่เราได้บ้านข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวจะสร้างพื้นให้สวยงามก่อน เอา9คูณ9ก่อนนะทุกคนคือตอนนี้เรายังไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้เยอะขนาดนั้นใช่ไหมทุกคน เราจะต้องทุบตรงนี้ออก
Nope.
ทุบ
Nope. Nope. Nope.
ทุบอ้าวทุบไม่ถึงทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคนี่เดี๋ยวเราทุบตรงนี้เลย นี่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราลองทุบตรงนี้ลงออกนะ นี่เห็นไหมทุกคน เนี่ยบ้านเราไม่พังเห็นไหม แต่ เรียกว่าอะไรเราจะขึ้นไปยังไงก็ ทุกคนก็ต้องคิดเอาเองนะว่าจะขึ้นไปยังไง ก็วิธีขึ้นมันก็ไม่ได้ยากนะก็เราก็ทำแท่นกระโดดก็ได้ให้เราขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าการมีบ้านบนฟ้าเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ไม่โดนนี่นะทุกคนไม่โดนมอนทำลายบ้าน เพราะถ้ามอนทำลายบ้านเนี่ยเราก็จะไม่มีของใช้ทุกคนไม่มีที่เก็บของด้วย นี่เราจะลองกระโดดขึ้นไปให้ดูนะข้างบนนั้นนะ ลองกระโดดดูก่อนว่ากระโดดได้เปล่าถึงปะเนี่ย1 2 3 4 5โอ้จะเห็นทุกคนสามารถกระโดด5ทีถึงเลยนะ เนี่ยก็ต้องมีกบกี่ทีนะทุกคนต้องกบมีกบ4อันอะ safe ก็คือทุกคนมี5อันนี่เราได้บ้านข้างบนเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะแต่งบ้านเราให้สวยงามก่อน เอาเป็น4คูณ4กันนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายของข้างล่างอ่ะบ้านเราที่เราสร้างอ่ะมันไม่ใช่บ้านที่สำคัญมันคือเอาของมาวางอยู่ตรงนู้นนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะคราฟตู้คราฟก่อนเลย นี่ คือเราก็ไม่ค่อยอยากเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยอยากทำมันนี่นะทุกคน station เอานี้ไป3อันแล้วก็นี่มาอันหนึ่งนะทุกคนนี่ station ไว้ตรงนี้ดีกว่า1 2 3อันแล้วก็ที่ทำกับข้าวอันเดียวพอแล้วก็อันเนี้ยเรายังไม่มี flint นะ ไม่ใช่เรายังไม่มีไม้ birch wood นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปย้ายของจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนให้ทุกคนเห็นดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราก็กระโดดไปเลยบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจำไม่ได้เลยทุกคนแต่เรา ถ้าจำไม่ผิดทางนู้นนะ ใช่ทางนู้นนะทุกคน นี่เราบินให้ดูนะทุกคนคือตอนนี้เรามีพวก stamina พวกอะไรเงี้ยเยอะนะทุกคนก็เลยนี่มาเจอบ้านเราละ เราก็เลยทำการกระโดดเงี้ยสบายๆอ้าว เพิ่งบอกเลยว่า stamina เยอะแต่เรากระโดดได้แค่กี่ทีเนี่ยทุกคน กบอยู่ไหน7เราก็โดดได้ประมาณ8ทีนะทุกคน ก็เยอะเลยนะทุกคน8ทีเนี่ย สบายๆละนี่คือบ้านเราอยู่ตรงนี้ทุกคนคือมันไม่มีอะไรเลยอะ เราแค่เอา ที่หลอมเหล็กอะไรเงี้ยมาวางไว้โอเคเดี๋ยวเราจะ ย้ายของไปนะเอาเฉพาะที่จำเป็นเนี่ยพวก ด้ามแร่พวกอะไรเงี้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราจะย้ายของเฮ้ยกดผิดเราครับผิดอย่างนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เราจะขับกล้องแล้วก็เอากล้องเนี่ยไปใส่ วางตรงไหนดีทุกคนนี่วางตรงนี้ป่ะ จัดเรียงให้เรียบร้อยทุกคนนี่เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว ตอนนี้เอาใส่ของนะเดี๋ยวเราจะใส่ของเข้าไปให้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยว เราครับให้หมดแล้วก็ทำเป็นบ้านให้ทุกคนดูเลยนะ กันเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็สร้างบ้านเสร็จไปที่เรียบร้อยนะไม่ดูไม่เหมือนบ้านก็จริงแต่ก็เป็นบ้านนะทุกคน นี่ทุกคนบ้านลอยฟ้านะก็สำหรับ EP นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ดีกว่า EP นี้แค่กะว่าจะแบบมาสอนทำบ้านลอยฟ้าเฉยๆนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีใครรู้กันหรือยังนะ <laughs> เรายังไม่รู้ว่าเพิ่งรู้เหมือนกัน โอเคก็สำหรับ EP นี้นะทุกคนก็ขอจบเอาเพียงเท่านี้ดีกว่าอย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายดูทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพานี่เดินชมจันทร์ทุกคนนี่ โอเคบายเอื้อ